You know I'm always down to ride. I'm always bumping sesh. One day that's my set. Then it's fuck the rest. So lay me down to rest.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SSKY Channel ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมสบายดีกันไหมเอ่ยนะครับผมหลังจากที่เราหายไประยะเวลา 1 อาทิตย์เต็มเลยนะครับ วันนี้สกายก็จะมาในหัวข้อรวมวิธีแอบแซบในฉบับของสกายกับพี่ค่ายนั่นเองนะครับผม เพราะอะไร เพราะทุกคนรู้แฟนคลับรู้สกายแปลว่าแอบแซบตลอดนะครับ มาวิธีการแรกนะครับผมจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย วิธีแรกเลยนะครับผมคือเราต้องติดค่ายก่อนนั่นเองนะครับผมเพราะอะไรถ้าเราไม่ติดค่ายแล้วเราจะแอบแซบได้ยังไงถูกต้องไหมครับไปดูได้นะครับผมวิธีการติดค่ายนะครับผมสามารถกลับไปดูในคลิปเก่าได้นะครับผมหลังจากที่เราติดค่ายแล้วนะครับผมแน่นอนว่าเราก็จะมีโอกาสไปที่ค่ายถูกต้องไหมครับและเมื่อเราไปถึงค่ายเราก็จะมีแบบว่ารุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบจับจ้องจับจองอะไรกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมวิธีการของเราวิธีที่2เลยก็คือการสำรวจประชากรรอบๆพี่เขาครับผมอย่างเช่นรอบๆเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงเพศที่3เป็นฝ่ายสันทนาการฝ่ายโสดฝ่ายอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเราจะได้ตีสนิทกับฝ่ายนั้นถูกนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะวิธีที่2ครับผมก็คือไปตามหานะครับผมว่าพี่เขาเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเรียนสาขาไหนแน่นอนครับผมว่าเมื่อเราไปค่ายนะครับผมเราจะยังไม่รู้จักชื่อพี่เขาหรอกเราต้องไปทำไงไปสืบครับผมว่าพี่คนนั้นชื่ออะไรมาจากไหนนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องตีสนิทกับคนที่ชื่ออะไรนั่นเองนะฮะและข้อที่3ครับผมคือไปเลยครับไปหา Facebook หรือ Instagram ของพี่เขานะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราจะได้ส่องนั่นเองเมื่อเรานะครับผมรู้ว่าเขาชื่ออะไรเราต้องรีบ add เฟซรีบ add IG เพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยเราสนใจเขาอยู่นะไปเลยครับผมไปส่องนะฮะดู story เขากดไลค์เฟซนะครับผมแต่อย่ากดไลค์เยอะเกินไปนะครับผมเพราะว่าเขาจะรู้สึกอันตรายนะครับผมแล้วก็เฮ้ยใครอะทำไมน้องค่ายคนนี้มากดไลค์อะไรอย่างเงี้ยให้เรากดแบบพอกรุ่มกิ่มกรุ่มกริ่มพอนะครับผมและข้อที่4ครับผมไปตีสนิทกับคนเยอะๆเลยนะฮะไปตีสนิทเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเพื่อนค่ายพี่ค่ายแล้วทำให้ตัวเองโดดเด่นเข้าไว้นะครับผมเพราะว่าเราโดดเด่นปุ๊บพี่เขาจะได้มองเห็นเราเพราะส่วนใหญ่พี่ค่ายที่มานะครับผมในการทำค่ายก็ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กกิจกรรมนะครับผมแปลว่าเขาไม่ต้องการคนเรียบร้อยซะส่วนใหญ่เน้นซะส่วนใหญ่และเมื่อเราตีสนิทกับคนเยอะๆเป็นดาวที่โดดเด่นแล้วนะครับผมเราก็เริ่มเข้าไปพูดคุยกับพี่เขาเลยครับแต่อย่าเจาะจงพี่เขาทีเดียวนะครับผมไปคุยกับคนหลายๆคนครับผมเพื่อที่อะไรเหยื่อจะได้ไม่แตกตื่นนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็เข้าไปหาเลยครับแล้วก็คุยกับพี่เขาแบบเชิงหยอดเล่นพี่ชื่ออะไรมาจากไหนเรียนสาขาอะไรสาขานี้เรียนยากไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นและหลังจากนั้นนะครับผมก็คือการเริ่มถ่าย story ครับผมอันนี้สำคัญอย่างหนึ่งเลยคือถ่าย story แล้วก็แกล้งพี่เขานิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะอย่างเช่นแอบถ่าย story ตอนพี่เขาเผลออย่างเช่นพี่เขาอยู่ด้านหลังเนี้ยถ่ายไปเลยหรือไม่ก็แกล้งอะไรก็ได้พูดอย่างเช่นแหม คนแก่นะเนี่ยเจ็บหัวเข่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกว่ามี connection กับพี่เขาเยอะๆอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับผมและพี่เขาก็จะเล่นต่อกับเราเพราะว่าอะไรเพราะเขามีคำว่าพี่ค่ายติดอยู่ที่หน้าอกอยู่เขาจะเมินเราไม่ได้นะครับและเราจะได้มีระยะเวลาในการสานสัมพันธ์ในตอนที่อยู่ค่ายนั่นเองข้อสุดท้ายครับผมข้อนี้สำคัญมากๆเลยครับผมในเมื่อเรานะครับผมได้มีการอ่อยมาขนาดนี้แล้วนะฮะเราต้องไม่พลาดที่จะทักพี่เข้าไปครับผมคือทักไปเลยนะฮะหลังจากที่จบค่ายแล้วนะครับผมอย่างเช่นวันจบค่ายปุ๊บอย่างนี้เป็นต้นเนาะเราก็มีการทักไปหาเลยอย่างเช่นเมน story พี่เขาบ้างจบค่ายแล้วอย่าลืมพักผ่อนนะครับหรือไม่ก็ผมถึงเชียงใหม่แล้วนะผมถึงบ้านแล้วนะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเงี้ยแล้วหมั่นเม้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่อีกเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่บอกเลยว่าสุดปังนะครับผมเพราะว่าหลายคนใช้วิธีนี้อย่างแน่นอนนะครับผมก็คือในค่ายนะครับผมเขาจะมีซองความในใจแปะแบบปัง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 อย่างนี้เป็นต้นเนาะแล้วให้เราไปใส่ความในใจเขียนไปเลยครับผมความในใจเพราะว่าถ้าเรามัวแต่อายพี่เขาก็ไม่รู้วันสุดท้ายแล้วกล้าได้กล้าเสียนั่นเองครับผมเขียนไปเลยนะฮะแต่ข้อสำคัญนะครับผมอย่าเขียนรุนแรงเกินอย่างเช่นผมชอบพี่ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยพี่เป็นเหมือนแบบคนในความฝันของผมหยุดอย่าทำเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ามันน้ำเน่าเกินไปนะครับผมเขียนแบบกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มพอให้เขารู้ว่าเฮ้ยเด็กนี้มันร้ายว่ะน่าสนใจนั่นเนี่ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นเช่นเขียนไปว่าขอบคุณสำหรับการดูแลตลอดทั้งค่ายนะครับผมพี่ดูแลผมดีมากๆเลยขอบคุณมากนะครับลงชื่อน้องสกายจบเห็นไหมดู soft กว่าตั้งเยอะนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับผมคือเราต้องดูด้วยนะครับผมว่าเขาเล่นกับเราหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดว่าบางคนรู้ทั้งรู้ว่าเขามีแฟนแล้วหรือเขาไม่ชอบเราอย่าเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในจุดๆนั้นเลยนะฮะเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเราจะเจ็บหัวใจเองสุดท้ายแล้วนี้นะครับผมค่ายนะครับผมก็เป็นแค่ที่ที่หนึ่งที่ทำให้เราได้เจอผู้คนมากมายนะฮะแต่ว่าเราก็ยังสามารถเจอผู้คนอีกกี่ล้านคนบนโลกก็ได้นะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่าเราหาในค่ายไม่ได้เราก็หาในชีวิตจริงที่อยู่ตามรอบข้างของเราก็ได้บางทีคนรอบข้างของคุณอาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะฮะยังไงวันนี้สกายก็ขอลาไปก่อนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม ไป